Hello Hello สบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกๆคนเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันบ่ มื้อนี้มาตามน้อยมาอีกเด้อพี่น้อง ยังอยู่บริเวณอ่ารัฐ Texas คือเก่าพี่น้องอยู่วนเวียนอยู่แถวใกล้ฮิวสตันนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้สิพาเลาะไปออกไปเบิ่งเลาะเบิ่งเมืองบรรยากาศเขาเจ้า บ้านเมืองเขาเจ้าสิเป็นแนวใดพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อ ตามมาน้อยสิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศบนทางด่วนอาอ่าสิพากันไปเบิ่งไปซิมอาหารซีฟู้ดร้านอาหารซีฟู้ดดังๆอยู่แถวเมืองแถวนี่ฮิวสตันนี่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเลาะเด้อ มาเบิ่งดูหนหนทางเขาเจ้าก็เป็นจั่งซี้เนาะไฮเวย์อันทางด่วนเขาเจ้าก็สิเป็นจั่งซี้สะพานโค้งไปโค้งมาสูงอ่าหนทางซิกแซกหลายพี่น้อง มาแรกๆน้อยนี่ก็งงอยู่เดะ บางทีน่ะต้องเบิ่งถนนดีๆเด้อพี่น้องถ้าบ่อ่านเบิ่งดีๆน่ะก็จะหลงทางเด้อพี่น้องเอ้ยหนทางน่ะเป็นจั่งซี้เนาะโค้งจั่งซี้มันแตกต่างกับแคลิฟอร์เนียหลาย ทางด่วนเขาเจ้ามันจะเป็นนั่นแหละ หลายพิลึกพิโลพี่น้อง นี่ บรรยากาศหนทางนี่นี่อันตึกสูงๆพุ่นก็แม่นอัน downtown Houston เด้อพี่น้องพุ่น downtown Houston พุ่นเมืองฮิวสตันสูงๆพุ่นน่ะพี่น้อง อันนี้น้อยพาออกมาสิไปกินอาหารซีฟู้ด มาซิมอาหารซีฟู้ดได้มาแล้วก็สิมาลองเบิ่งเด้อ อันหมู่เขาเจ้าพามาซิมอันอาหารกำลังเดินทางไปหาร้านอาหารเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วฮอดแล้วโอ้ปู ปูปูก็แพงขนาดเด้อ อันกิโลหนึ่งห้าร้อยดอลลาร์พี่น้องปูอันนี้นะโอ้ย แพงพิลึกก็กินบ่ได้ดอก แพงพิลึก อันนี้ก็กุ้งแดงพี่น้อง นี่ว่าสิสั่งกุ้งมะขามผัดมะขามแล้วก็ปู ปูใส่อันน่ะ cook sauce อัน special sauce มันน่ะนะ สั่งปูกับกุ้งแดงนี่แหละ กับผักแหน่ lobster แต่ว่าปูอัน อันยาวๆ ขายาวๆ เมื่อกี้กิน crab เมื่อกี้หั้นแพงโพดกินบ่ได้พี่น้องพาวหนึ่งห้าร้อยดอลลาร์ โตหนึ่งหั้นประมาณพันเหรียญพี่น้องเอ้ย กินบ่ได้ดอก แพงโพด กินธรรมดานี่ lobster กินได้อยู่ อันประมาณเจ็ดแปดสิบเหรียญนี่กินได้อยู่นี่ มีกุ้งแดงผัดซอสมะขาม แล้วก็มี lobster มีอันน่ะ squid lobster ซอสมะขามแซ่บๆเลยพี่น้อง ไปแล้วกินข้าวเสร็จก็สิเดินทางต่อไปเบิ่งไปเที่ยวเลาะ เลาะต่อพี่น้องพาเลาะเบิ่งชมเมืองบรรยากาศเมืองรัฐ Texas เด้อพี่น้องเป็นจั่งซี้แหละไฮเวย์เขาเจ้า freeway เขาเจ้าจะเป็นจั่งซี้ รัฐ Texas เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศนำกันเป็นจั่งใด น้อยพาเลาะพาเที่ยวชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศในเมือง แล้วก็สิไปเลาะทางนอกเมืองแด่ ไปเรื่อยๆพี่น้อง พาเบิ่งเนี่ยมาเบิ่งรัฐบ้านเมืองเขาเจ้าพู้นน่ะ เบิ่งอัน freeway พู้นน่ะทางด่วนพู้นน่ะเป็นปานสายข้าวปุ้นเลยยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งไปมาพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ สะพานหนทางน่ะ เขาเจ้าก็เฮ็ดแตกต่างกันกับแคลิฟอร์เนียหลาย นี่มาเลาะเมืองพี่น้องเด้อนี่ ตึกโอ้โรงแรมสูงขนาดเลยพู้นน่ะ เข้ามาใน downtown ในเมือง บรรยากาศก็จะเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิไปไสต่อติดตามเด้อ